สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Lover นะคะ เขาได้สี่เหรียญ วันนี้ไพ่ก็ดีทั้งคู่เลยนะคะ การงานการเงินประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับความร่วมมือนะคะ มีเงินเหลือเก็บ เรื่องของความรักก็ดีขึ้นนะคะ ต่างคนต่างหันหน้าเข้าหากัน เห็นคุณค่าในตัวกันและกันนะคะ ทั้งฝ่ายของตัวคุณกรกฎเองแล้วก็คนรักของคุณนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาไพ่ขึ้นแบบนี้ก็หมายถึงการปรับความเข้าใจกันได้นะ มีไพ่ Chemistry แล้วก็ Wait นะคะ อะไรที่คนรักของเราต้องการเวลาก็ควรที่จะให้เวลาเขารวมถึงตัวเราด้วย ถ้าเกิดว่าเราต้องการเวลาเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาตัวเอง ความเข้าใจในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยกำลังกลับมาแล้วนะคะ คนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสจะได้เจอคู่แท้นะคะ คนที่จะเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ แต่ว่าจักรวาลบอกว่าความสัมพันธ์นี้อยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะคะ ค่อยๆคบหากันไปเนาะ